สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ rung record นะคะยังอยู่ในช่วงมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อยู่นะคะ ทีนี้กิจกรรมที่มาแก้เบื่อเวลาอยู่บ้านสลับกับการทำงานนะคะ ของเราก็คือการปลูกแคคตัสนะคะ เพิ่มจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยจะหาโรงเรือนให้เขานะคะนี้เราจะพามาทำโรงเรือนเล็กๆนะคะสำหรับเอาไว้แคคตัสนะคะโรงแคคตัสเรานะคะ จะทำจากท่อ PVC แบบนี้นะ130 เซน4อัน แล้วก็ ที่110 เซน4อันนะคะ จากนั้นนะคะก็ตัดท่อ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ โครงของ โรงเรือนแคคตัส110 เซนกับข้อต่อ3ทางนะคะ 60 เซน130 เซนนะต่อเป็นขาขึ้นไป4อัน ข้องอ 45 องศา เราไปซื้อ พลาสติกนะคะ ที่เอาไว้ใช้คลุมโรงเรือนนะคะ เป็นพลาสติกสีขาวขุ่นหุ้มภายนอกโรงเรือนนะคะ เพื่อที่จะช่วยเขาพรางแสงของแคคตัสนะคะ โรงเรือนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหน้าเราก็ใช้พลาสติกปิดเหมือนกันนะเราก็ตัดครึ่งนะคะ